สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็จะพามาดูราคาของเสน่ห์จันทร์กันนะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะมีสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าราคาตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นลงมากขนาดไหนนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ก็อย่างที่เห็นราคาตามป้ายเลยนะคะทุกคนค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะคะ คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะ ใจดีนะคะ แกก็บอกว่า แกมีวิธีนะ โดยการเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยนะคะ มาเช็ดใบนะคะ ให้ใบเขาเงาเนาะ เวลาออกบูธตามงานนะคะ แกจะเช็ดทีละใบแบบนี้เลย อันนี้แกก็มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เงินนะคะ กระถางใหญ่ๆนะคะ อ้อ ขอโทษค่ะทุกคน อ่า อันกระถางใหญ่จะเป็นพวกกวักใบโพธิ์นะคะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ ราคาก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ กระถางใหญ่มากนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ใบ ใบก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ อันนี้หมีลืมสอบถามคุณลุงกับคุณป้านะคะ ว่าแกเนี่ยมีบริการจัดส่งไปรษณีย์หรือเปล่านะคะ ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ อ่า ร้านนี้นะคะก็จะมีทั้ง อ่า คล้านะคะ เป็นตระกูลคล้านะคะทุกคนค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีบริการจัดส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ ส่วนลิงก์เพจนะคะ หรือว่า เพจ Facebook เนี่ย เดี๋ยวบีจะแปะไว้ให้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ ร้านนี้เนี่ยแม่ค้าเป็นกันเองมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยว ท้ายคลิปนะคะ บีจะแปะหน้าเพจ Facebook นะคะ ของร้านนี้ให้กันนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปติดตามหน้าเพจได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีลงขายหน้าเพจเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเนี่ยจัดส่งไปรษณีย์ให้กับทุกท่านทั่วประเทศเลยนะคะ อืม จันดำนะคะ เจ็ดร้อย ก็ไม่แพงนะคะทุกคนค่ะ จันดำ จันนาคนะคะ นี่ ส่วนราคานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะทุกคนค่ะ ตาม เอ่อ กระแสเนาะของไม้แต่ละอย่างด้วยนะคะ ก็ ฝากทุกท่านก็รบกวนพิจารณากันก่อนดีๆนะคะ ว่าเราโอเคกับราคานี้ไหมเนาะ แล้วก็อยากจะฝากเตือนทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะ F หรือว่าโอนสินค้าอะไรใดๆนะคะ เช็คก่อนนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามีตัวตนกันหรือเปล่านะคะ จะได้ไม่มีการโดนหลอกเนาะ อืม จันทอง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ฟิโลก็มีนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ ฟิโลเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ชมอยู่ฟังจนจบคลิปกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปหน้านะคะ บีจะมีอะไรนะคะ มานำเสนอให้ทุกท่านเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ